สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆแบบง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำหมูคั่วกระเทียมค่ะเพื่อนๆค่ะอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมนี่แหละค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ก็จะสับประมาณสักหนึ่งถ้วยนะคะ หรือประมาณสองหัวใหญ่ๆอะค่ะ เพราะว่ากระเทียมจีนกลีบเขาจะหนาแล้วก็ใหญ่มาก ง่ายต่อการปรุงด้วยค่ะ แต่ถ้าของเพื่อนๆมีกระเทียมไทยใช้กระเทียมไทยก็ได้นะ ถ้ากระเทียมไทยเนี่ยก็สับทั้งเปลือกเลย โอ้โห ยิ่งอร่อยใหญ่เลยค่ะ แล้วจะหอมนะคะ วันนี้ที่สวนของพี่การมีกระเทียมจีน เราก็ใช้กระเทียมจีนนะคะ สับ ละเอียดได้ที่เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนค่ะ วันนี้เครื่องปรุงเราไม่เยอะนะคะ ไม่ยุ่งยากทำง่ายๆเลยค่ะ พักเอาไว้ได้หนึ่งถ้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ต้นหอมค่ะ วันนี้พี่การใช้ต้นหอมหนึ่งต้นนะคะ สำหรับโรยหน้า ให้สีสันแล้วก็หอมด้วยค่ะ อ่า ซอยเสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยเอาผักเอาไว้ อ่า วิวสวยไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ สำหรับที่จะทำหมูคั่วกระเทียมของเราว่ามีอะไรบ้าง พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิป ก็มีนะคะ หมูเนื้อแดงสับ ห้าร้อยกรัมค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียมหนึ่งถ้วยค่ะ กระเทียมสับเรียบร้อยนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ หนึ่งต้นจ้ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนชานะคะ ตัดด้วยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ อ่า ให้เกิดสีสันสวยงาม ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบสำหรับที่จะทำหมูคั่วกระเทียมของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอันดับต่อไปนะคะ อ่า อ๋อ ไปการลืม เราจะใส่นะคะ มา เอ้ย พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชานะคะ จะได้หอมๆ ลืมถ่าย ต่อมาค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ อ่า ใส่น้ำมันลงไปเพื่อที่จะเราจะทำกระเทียมเจียวก่อนค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้สุกหอมก่อนนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆให้ใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนก่อนนะคะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ อ่า จะไม่หอมกลายเป็นกลิ่นของไหม้ไปเลย โอ้เจียวไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะคะ อ่า มาสุกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะยกออกนะคะ อ่า แล้วก็ใส่กระชอนเอาไว้นะ นี่ อันนี้ก็เหลืองแล้ว เริ่มได้ที่แล้วนะคะ อ่า ไม่ต้องเอาเกรียมมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกรียมเดี๋ยวจะไหม้นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวคั่วอีกนิดนึง อ่า ยังไม่เป็นเหลืองทอง หอมๆเลยค่ะวันนี้ ใส่กระเทียมเยอะๆ อืม กระเทียมนี่ทานดีมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ อืม สุกได้ที่แล้ว เดี๋ยวพี่กาญจน์จะยกออกจากเตานะคะ แล้วก็ไปเอาน้ำมันออก อ่า ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวยกก่อนเลย อ่า ต่อมานะคะ เราก็เอากระทะใบเก่าแล้วค่ะ อ่า ใส่นะคะ หมูเนื้อแดงสับของเราลงไปนะคะ อันนี้เราก็รวนนะคะ ให้เขาสุกก่อนค่ะ นะ พี่กาญจน์ไม่ใช้น้ำมันแล้วนะคะ อ่า รวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้ำเขา เอ่อ จากหมูเนี่ยเขาจะออกมาเอง เราต้องรวนให้แห้งนะคะ ก็เหมือนคั่วหมูอะค่ะ เห็นไหมคะ น้ำจะออกมาเนี่ย อ่า เราต้องทำให้แห้ง อันนี้นะคะ ให้ใช้ไฟปานกลางพอค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ อ่า เดี๋ยวหมูจะไหม้ซะก่อน ก่อนที่เขาจะสุก เราก็รวนแบบใจเย็นๆเลยค่ะ อ่า ดูไปแบบเพลินๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะใส่ เอ่อ ซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะคะ จะสีสันจะได้สวยงาม แล้วก็ตามด้วยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตัดรสนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ ถ้าไม่ชอบหวานหรือไม่ชอบผงปรุงรสเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อ่า ก็จะออกแบบเค็มๆอย่างเดียว แต่อันนี้พี่การตัดรสก็จะแบบแบบเค็มๆหวานๆค่ะเพื่อนๆ อ่า เหมาะมากเลยค่ะ เด็กๆทานได้เลย หอมๆ อืม แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ พี่การก็กะเอานะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย หรือไม่ชอบเลยเราก็ไม่ต้องใส่ อ่า อาหารไทยเนี่ยเราสามารถเพิ่มเติมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ตลอดละค่ะ แล้วแต่เอารสที่เราชอบ พอคั่วได้ที่แห้งแล้วเราก็ใส่กระเทียมที่เราเจียวไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไปคั่วต่อแล้วได้เลยค่ะ เราก็ทำการคั่วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ พอเข้ากันได้ที่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะโรยด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็ไว้ตกแต่งหน้าสักนิดสักหน่อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ จะได้ทานหมูคั่วกระเทียมแบบหอมๆนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ ไหมคะ น่าทานไหมคะ โอ้โห จะทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยนะคะ ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ จะเป็นเมนูแบบปิกนิกก็ได้นะคะ อ่า เวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ เมนูนี้แหละค่ะ โอ้โห ตลอดกาลเลยค่ะ รับรองไม่บูดไม่เสียไม่บูดไม่เน่า <laughs> เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ หมูคั่วกระเทียมของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ